โอ้โห มื้อนี้ฮะนี่น้ำพริก <laughs> ป่นปลาทูนะ เนี่ย น่ากินมากๆเลยนะนานๆได้กินทีมีผักสดด้วยนะ นี่ฮะเป็นมะเขือแล้วก็มะเขือพวง แล้วก็ อันนี้เป็น มะละกอ ไม่รู้จะเข้ากันหรือเปล่ามา กินข้าวกับน้าเล็กฮะมา
ยากเลยเดินเข้า เดินเข้าโรงพยาบาลนะ
เนี่ย
เดินเข้าพระเวท
มาพี่น้องกินข้าวกับน้าเล็ก วันนี้กินน้ำพริกนะ มี ผักเป็นมะเขือ
มา20 ปีไม่ถึง3 ปี
มีมะละกอต้มด้วยเดี๋ยวดูว่า มันจะเข้ากันป่ะ กับ น้ำพริก
นี่ไงเจ๊นั่นเนี่ยไปพูดถึงใครนะ ไปก่อนครับ
พรุ่งนี้อนุทินมาราชการด่วนหาอีกคนหนึ่ง
มันก็เข้านะ
แบงค์ได้ก็
มะเขือพวง
ถามว่ามันไปทำอะไร
ยุทธนี่แกเล่นอะไรเลย
ก็ไปเอาเครื่องมาเปิดแฟนเน็ตที่
สบาย
สองเครื่อง
ทุกวันนี้อย่าไปคิดว่าเรื่องเงินอย่างเดียวอยู่ที่ว่าการดำรงชีวิต
แบตมันอยู่หรือเปล่าแม่ไม่ได้ชาร์จน่าจะอยู่
หาเงินเพื่ออะไรใช้จ่ายในการดำรงชีวิตพี่ยิ่งหาเงินเยอะพี่ก็มีเวลา
ดีฮะได้กินผัก
พี่ตื่นเช้าพี่ต้องกินกาแฟละ เย็นกลับมาเย็น
ไม่รอด
ดูแลครอบครัวไว้นั่นน่ะ สุดท้ายก็คือครอบครัว เงินเดือน500,000ไม่มีเวลาพักผ่อน
มันมีความสุข ได้กินพวก <coughs> ผักแล้วโอ้โหเคี้ยวกรอบกรอบกรอบเนี่ยสุดยอดนะ แล้วก็ น้ำพริกปลาทูเนี่ย มันก็เป็นวิถีพวกเรานะ กินทีไรก็อร่อยทุกที โอ้ มากินข้าวกันนะเล็กมา สำหรับคลิปนี้นะ ก็พามากินข้าวกับ น้ำพริกปลาทูแล้วก็ ผักสดนะก็มีทั้งมะเขือพวง แล้วก็ เนี่ยเป็น มะละกอแบบห่ำๆต้มนะกินกับนี้มันก็หวานดีอร่อยนะ สำหรับคลิปนี้นะได้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ผมสวัสดีครับ